สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ ป้อมพระเครื่องพระเหมาพระบ้านทั่วไป นะครับ วันนี้ก็นำพระมาแบ่งปันทั้งหมด 30 กว่ารายการนะพี่นะ ก็มีหลากหลายให้พี่ๆได้เช่าหาสะสมเหมือนเดิมเช่นเคย ก็ราคาแบ่งปัน เราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ มีทั้งเก็บปลายทางและแบบโอนนะ แล้วแต่พี่ๆสะดวกแบบไหน นี่ <coughs> มา ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ สามารถแอด ID Line ได้ที่ POM 232910 หรือจะเป็นเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0992363998 นะ สามารถ แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะพี่นะ มาเราก็มาชมรายการแรกนะพี่นะ ขออนุญาตซูมนะครับเราก็มาชมเข้ารายการแรก รายการแรกนะครับ เป็นพระเนื้อผง3ปื้มนะครับ นี่ เดิมๆนะครับ กุ3ปื้มนะครับ นี่ คราบกุเดิมๆนะครับ นี่เป็นพระ กุ3ปื้มปิดทองลงรักเดิมๆนะพี่นะ นี่นะครับ อันนี้เป็นรายการที่1นะพี่นะ นี่รายการนี้นะครับ เปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะ รายการนี้เปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะ ต่อไปรายการที่2นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่เนื้อมันๆเก่าๆนะพี่นะ นี่เป็นพระสมเด็จมันๆเก่าๆนะพี่นะ นี่ นะครับ อันนี้เป็นรายการที่2นะพี่นะ เป็นพระสมเด็จนะครับ รายการนี้ 1,200 บาทนะครับ รายการนี้ 1,200 บาทนะ ต่อไปนะครับ รายการที่3นะครับ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะครับ เป็นเนื้อชินนะนี่ เป็นพระเนื้อชินนะครับ นี่มีออกเป็นสนิมแดงนิดๆนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่เป็นออกสนิมแดงนิดๆนะพี่นะ อันนี้เป็นรายการที่3นะครับ พระชินราชใบเสมานะครับ พิมพ์ฐานสูงนะพี่นะ นี่รายการนี้นะครับ 1,000 บาทนะพี่นะ รายการนี้ 1,000 บาทนะ ต่อไปรายการที่4นะครับ นี่เป็นพระนาคปรกนะพี่นะ นี่เป็นพระนาคปกแกละนะ นี่นะครับ ด้านหลังมีรอยจานมือนะพี่นะ นี่มีรอยจานมือนะครับ นี่ น่าจะแกะมาจากกระดูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจว่าแกะมาจากอะไรนะ นี่แต่แกะเป็นศิลปะสวยนะครับ เป็นพระนาคปกนะพี่นะ อันนี้รายการที่4นะครับ 1,000 บาทนะครับ รายการที่4เปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะ รายการนี้ นี่ ต่อไปรายการที่5นะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ นี่เป็นพระเนื้อดินลงรักเก่าๆนะพี่นะ นี่เป็นพระเนื้อดินลงรักเก่าๆนะครับ นี่ครับด้านหลังเหมือนมี นี่ครับมี จานนะครับ นี่เป็นจานนะนี่ ลงรักเก่าๆนะเป็นเนื้อดินนะรายการนี้ รายการที่5นะครับ รายการนี้เอา900 บาทนะครับ รายการนี้เปิดไว้ที่900 บาทนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่6นะครับ เป็นพระ หล่อ โบราณนะครับ เป็นพระหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะพี่นะ นี่เป็นพระหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะครับ วัดกระลำแพงนะพี่นะ นี่ เป็นเหรียญหล่อโบราณจอบหลวงพ่อไปนะพี่นะ นี่เนื้อเก่าๆเลยนะ นี่ดูเนื้อเก่าๆเลย นี่อันนี้รายการที่6นะครับ รายการนี้ 1,000 บาทนะครับ รายการนี้ 1,000 บาทนะพี่นะ นี่เป็นรายการที่6นะครับ <coughs> ต่อไปรายการที่7นะพี่นะ เป็นพระเหรียญนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ดุลนะครับ นี่ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ดุลนะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ จังหวัดสุรินทร์นะปี 2508นะครับ นี่ คณะศิษย์สร้างถวายเป็นที่ระลึกใน คราวสร้าง มณฑปหลวงพ่อ นะครับ นี่วัดบุรพาจังหวัดสุรินทร์นะครับ เหรียญหลวงปู่ดุลนะครับ นี่สวยๆเลยนะ อันนี้รายการที่7นะครับ รายการนี้เปิดไว้ที่900 บาทนะครับ เหรียญนี้เปิดไว้ที่900 บาทนะ ต่อไปนะครับรายการที่8นะครับ นี่เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับวัด จุฬามณีนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับมีจานนะนี่ เหรียญตะกั่ว หลวงพ่ออิฐนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีปี2545นะครับนี่ มีจานนะครับนี่ รายการนี้นะครับ รายการที่8นะครับเอา900บาทนะครับรายการที่8เอา900บาทนะ นี่ ต่อไปรายการที่9นะครับเป็นพระนางพญาพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ นี่เป็นพระนางพญาพิมพ์ใหญ่ นี่นะครับ นี่เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นนางพญาพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ นี่ครับเนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่ รายการนี้รายการที่9นะครับเปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะครับรายการนี้เปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะ เป็นพระนางพญานะครับนี่ เป็นพระนางพญา นี่ ต่อไปนะครับรายการที่10นะครับ นี่เป็นพระซุ้มกอนะครับนี่เป็นพระซุ้มกอนะ นี่ดู เนื้อหาเก่าๆมันๆนะพี่นะดูนะครับเป็นพระซุ้มกอนะพี่นะ <coughs> นี่เนื้อหาเก่าๆมันๆนะพี่นะ นี่ อันนี้นะครับด้านหลังนะพี่นะ นี่เนื้อด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับเก่าๆมันๆนะครับอันนี้เป็นรายการที่10นะครับพระซุ้มกรอนะครับรายการนี้900 บาทนะครับเป็นรายการที่10นะพี่นะ นี่900 บาทนะครับ ต่อไปรายการที่11นะพี่นะ เป็นพระปิดตา นี่นะครับเป็นพระปิดตา เก่านะครับเนื้อผง จุ่มลักนะครับหลังนี่หลังเป็นตะแกรงนะ หลังลายตะแกรงนะพี่นะนี่ เป็นพระปิดตาเนื้อผงจุ่มลักนะครับนี่ เก่าๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับอันนี้รายการที่11นะพี่นะ รายการนี้800 บาทนะครับเป็นพระปิดตานะครับหลังตะแกรงนะครับ นี่รายการนี้800 บาทนะ ต่อไปรายการที่12นะพี่นะ รายการที่12เป็นพระ ชัยวัฒน์นะครับนี่เป็นพระชัยวัฒน์ หลวงปู่บุญนะครับนี่ เป็นพระชัยวัฒน์หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับนี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ เป็นพระชัยวัฒน์หลวงปู่บุญนะครับนี่ รายการนี้นะครับ <coughs> รายการนี้800 บาทนะพี่นะ รายการนี้800 บาทนะครับรายการที่12นะ <coughs> ต่อไปรายการที่13นะครับ นี่เป็นพระ ชัยวัฒน์ป้อมเล็กนะพี่นะ นี่เป็นพระชัยวัฒน์ป้อมเล็ก หลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะนี่ดูเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะ นี่นะครับ <coughs> อันนี้รายการที่13นะครับ นี่พระชัยวัฒน์หลวงปู่บุญนะครับรายการนี้เอา800 บาทนะครับ รายการนี้800 บาทนะรายการที่13ต่อไปรายการที่14นะครับเป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กนะครับ นี่เป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กลงรักปิดทองเก่าๆนะพี่นะ ลงรักปิดทองเก่าๆนะ นี่ นะครับรายการนี้เป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กนะครับ รายการที่14นะครับรายการนี้900 บาทนะครับรายการที่14 900 บาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่15นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ เป็นพระสมเด็จเก่าๆนะพี่นะนี่ ดูนะครับเนื้อเก่าๆนะนี่ ครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยสวยๆนะพี่นะ นี่ อันนี้เป็นรายการที่15นะครับพระ สมเด็จนะครับ นี่รายการนี้900 บาทนะครับรายการนี้900 บาทนะเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ <coughs> ต่อไปรายการที่16นะครับ นี่รายการที่16นะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีนะครับ นี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดี นี่นะครับเนื้อหาจะประมาณนี้นะพี่นะ นี่นะครับเนื้อด้านข้างนะพี่นะนี่ นะครับ นี่เนื้อด้านหลังนะพี่นะ นี่ ครับอันนี้รายการที่16นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีนะครับรายการนี้ 1,000 บาทนะครับรายการนี้เปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะ ต่อไปนะครับรายการที่17นะครับ รายการที่17เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับนี่ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับนี่ เป็นพระกุเก่านะครับนี่ นี่นะครับมีอายุนี่ดูเนื้อหาเก่าๆแบบ นี่ ส่องเพลินๆแบบนี้เลยนะเนื้อเก่าๆมันๆนะพี่นะ พระลีลาเม็ดขนุนนะครับ อันนี้เป็นรายการที่17นะครับรายการนี้ 1,000 บาทนะพี่นะลีลาเม็ดขนุนนะครับนี่ เปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะเนื้อเก่าๆมันๆนะพี่นะ ต่อไปรายการที่18นะครับ รายการที่18เป็นพระ เหรียญนะครับนี่เป็นพระเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะครับพ.ศ. 2482นะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะพี่นะ นี่2482นะครับสภาพ พอสวยนะพี่นะ นี่จะมีคราบฝุ่นคราบอะไรติดหน่อยนะพี่นะไม่ได้แปรงเลยมาเดิมๆอย่างนี้เลยนะไม่ได้ปัดไม่ได้แปรงอะไรเลยนะพี่นะ นี่ รายการนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมรายการที่18นะพี่นะ รายการนี้เปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับ รายการนี้เปิดไว้ที่ 1,200 บาท ก็อย่าลืมนะครับพี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนสามารถ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 099 นะครับ 236 3998 นะครับ ถ้าจะเป็นการ add ไลน์เบอร์โทรก็เป็นเบอร์โทรนี้ได้นะครับ 0992363998 นะครับ สามารถ add มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะพี่นะ ต่อไปนะครับ <coughs> รายการที่ 19 นะครับเป็นพระ สมเด็จจิตรลดานะพี่นะรายการที่ 19 นะครับนี่ เป็นพระสมเด็จจิตรลดานะพี่นะนี่ เลี่ยมพลาสติกจับขอบไว้นะพี่นะ นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นปิดทองแบบนี้นะพี่นะ นี่ด้านหลังจะมีแผ่นทองปิดไว้อย่างนี้นะ นี่ด้านหน้านะครับ คมชัดลึกนะครับนี่ คมชัดลึกนะรายละเอียดนะพี่นะอันนี้รายการที่ 19 นะครับ รายการนี้เปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะพี่นะ รายการนี้เปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะ ต่อไปนะครับรายการที่ 20 นะครับเป็น นี่เป็นล็อกเก็ตนะครับนี่เป็นล็อกเก็ตพระพุทธชินราชนะพี่นะ นี่ล็อกเก็ตพระพุทธชินราชนะครับนี่ นะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นล็อกเก็ตชินราชนะครับนี่ รายการนี้นะครับรายการที่ 20 นะครับรายการนี้900 บาทนะครับล็อกเก็ตชินราชนะครับ นี่900 บาทนะพี่นะรายการนี้ ต่อไปรายการที่21นะครับ รายการที่21นะครับเป็นสิงห์นะครับสิงห์งาแกะนะพี่นะ นี่เป็นสิงห์งาแกะนะครับ นี่ดูนะครับ เป็นงาแกะนะครับไม่ผ่านการใช้นะ นี่ดูนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะ สิงห์งาแกะนะครับนี่ อันนี้รายการที่21นะครับรายการนี้เปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับ รายการนี้เปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะพี่นะ นี่ <coughs> ต่อไปนะครับรายการที่22นะครับ นี่รายการที่22ก็เป็น สิงงาแกะนะครับสิงงาแกะ สามขวัญนะพี่นะนี่ สิงงาแกะสามขวัญนะพี่นะ นี่นะครับ นี่นะอันนี้รายการที่22นะครับนี่ มีตะกรุดด้วยนะพี่นะ นี่ นะครับ รายการที่22นะรายการนี้เปิดไว้ที่ 1,500 บาทเหมือนกันนะครับเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะ นี่ ต่อไปรายการที่23นะครับ นี่เป็นพระเหรียญ หลวงพ่อกันนะครับนี่ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อกันนะครับวัดพระญาตินะครับ นี่2469นะครับนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ นี่
그런 감정이 여기까지
นะครับ
아니에요. 아니요, 아닙니다.
นี่รายการที่23นะพี่นะรายการที่23เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ รายการนี้เปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะพี่นะ รายการนี้เปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะครับ นี่
싫어하신다는 걸 알고 있더라고요.
ต่อไปรายการที่24นะครับ เป็นพระมเหสวนนะครับนี่ เป็นพระกุนะครับนี่ เป็นพระมเหสวนนะครับ นี่ เป็นเนื้อชินนะพี่นะ นี่ครับ เป็นเนื้อชินเก่าๆนะครับนี่ นะครับพระมเหสวน
자격 없다는 거. 너무 부족하다는
นี่นะครับนี่ดูเป็นเนื้อชิ้นเก่าๆแบบนี้เลย นี่ครับ
처음으로 가진 기회예요.
นี่นะครับ อันนี้รายการที่24นะครับ พระมเหสวน นี่ รายการที่24นะเปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะครับ เปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะ ต่อไปรายการที่25นะครับ นี่เป็นล็อกเก็ตนะครับหลวง ปู่โต๊ะนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉินพลีนะพี่นะ นี่ วัดประดู่ฉินพลีนะครับ
너무 열심히 줄 필요가
นี่เป็น ล็อกเก็ตนะครับ
시세를 잡을 때는 소용없어 요.
นี่ รายการที่25นะครับล็อกเก็ตหลวงปู่โตนะครับวัดประดู่ฉินพลีนะ รายการนี้เปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะครับ รายการนี้เปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะ
도 다시 찾아오지 않아줬으면 좋겠네요. 또 하실 말씀 없으면
ต่อไปนะครับ รายการที่26นะครับรายการที่26นะเป็นพระรูปหล่อ โบราณหลวงพ่อเงินนะครับนี่ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะ นี่เนื้อหาจะประมาณนี้นะครับ เนื้อหาโลหะ ความเก่าจะประมาณนี้นะพี่นะ นี่นะครับ รายการนี้รายการที่26นะครับเป็นรูปหล่อ โบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนี่รายการนี้เปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับ รายการนี้เปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะ ต่อไปนะครับรายการ ที่27นะครับ รายการที่27นะเป็นพระปิดตานะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่
네.
เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ นี่ตะกั่วสนิมนะเป็นเนื้อตะกั่วสนิมนะนี่เก่าๆนะพี่นะ ดูนะครับนี่ นะครับ รายการที่27นะครับรายการนี้เป็นพระปิดตา หลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ นี่รายการนี้นะครับ900 บาทนะ รายการนี้900 บาทนะครับ นี่ ต่อไปนะครับรายการที่28นะพี่นะ รายการที่28นะครับเป็นพระเหรียญ หลวงปู่ทวดเม็ดแตงเนื้อเงินลงยานะครับ นี่เป็นพระเหรียญหลวงปู่ทวด เม็ดแตงนะครับเนื้อเงินลงยานะพี่นะ นี่ พระครูวิสัยโสพล อาจารย์ทิมนะครับ นี่ด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะครับด้านหน้าเป็น หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะเป็นเนื้อเงินลงยานะครับ นี่ เป็นเนื้อเงินลงยานะ รายการนี้นะครับเปิดไว้ที่ 1,600 บาทนะครับ รายการนี้เปิดไว้ที่ 1,600 บาทนะ นี่รายการที่28นะครับรายการนี้ ต่อไปรายการที่29นะพี่นะ รายการที่29นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับนี่ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อโสธร2460นะครับนี่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ นี่ เหรียญเนื้อทองแดง เหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับพ.ศ. 2460นะ รายการนี้รายการที่29นะครับ รายการนี้เปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะครับ รายการนี้เปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะพี่นะ นี่ ต่อไปนะครับรายการที่30นะครับ นี่พระปรกนะครับเป็นพระปรกจิ๋วนะครับ เป็นพระ ปก หลวง พ่อกวยนะครับนี่เป็นพระ ปกหลวงพ่อกวยนะครับวัดโพส นี่นะครับ เดิมๆนะครับปกหลวงพ่อกวยนะครับ นี่เดิมๆทุกอย่างนะพี่นะ นี่รายการนี้นะครับ เปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับปกหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ เปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะพี่นะ อันนี้เป็นรายการที่30นะครับเป็นรายการที่30นะ ต่อไปรายการที่31นะครับเป็นพระรูปหล่อ นี่ เป็นพระรูปหล่อหลวง ปู่สุขนะครับ หลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับนี่เป็นพระรูปหล่อ หลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะ นี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ ได้ตัน ตรงก้นก็จะมีอุดนะครับนี่ มีอุดแล้วก็ปิด แผ่นทองนะนี่เก่าๆเลยดูเนื้อเก่าๆเลยนะ ดูนะครับนี่เนื้อ เก่าปึ๊ก นี่ อันนี้รายการที่31นะครับเป็นพระรูปหล่อโบราณ หลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับรายการนี้เปิดไว้ที่ 1,700 บาทนะครับรายการนี้เปิดไว้ที่ 1,700 บาทนะ พี่ๆท่านใดชอบสนใจยังไงก็ สามารถโทรมาคุยกันได้นะครับสามารถโทรมาคุยเรื่องราคากันได้นะพี่นะ นี่ ถ้าไม่ขาดทุนเราแบ่งปันกันอยู่แล้วนะพี่นะ อันนี้เป็นรายการที่31นะครับ ต่อไปรายการที่32นะพี่นะ เป็นหนุมานนะครับนี่ เป็นหนุมานหลวงปู่ทิมนะครับ นี่เป็นหนุมานหลวงปู่ทิมนะนี่มีตอกโค้ดตรงนี้นะครับ นี่ หนุมานหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับก้นจะเป็นแบบนี้นะครับมี ก้นวงเดือนนะครับแล้วก็มี อุดผงนะนี่อุดผงนะ เป็น หนุมานนะครับหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะ รายการนี้รายการที่32นะครับรายการนี้รายการที่32นะครับเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะ รายการนี้เปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่33นะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ นี่เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน2497นะพี่นะ นี่เป็นเนื้อว่าน2497นะครับ นี่เนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะเก่าๆแห้งๆเลยนะครับ นี่ดูนะครับ นี่มาพร้อมเลี่ยมเงินแกะลายยกซุ้มนะครับ นี่เลี่ยมเงินหนาๆนะครับแกะลายสวยๆนะพี่นะ นี่เลี่ยมเงินหนาๆเลย แกะลายสวยๆนะครับพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ2497นะครับรายการนี้ เปิดราคาไว้ที่ 3,500 บาทนะครับ เปิดไว้ที่ 3,500 บาทนะพี่ๆท่านใดชอบสนใจยังไงก็อย่าลืม โทรเข้ามาสอบถามหรือแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 099-236-3998 นะครับ นี่ ต่อไปรายการที่34นะครับนี่ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เนื้อจัดจัดแห้ง นี่เนื้อจัดจัดเก่าๆนะพี่นะ นี่ดู นี่นะครับเนื้อเก่าๆเลยนะ นี่ นะครับดูเนื้อนะครับ นี่ เนื้อเก่าๆมันๆนะพี่นะ นี่ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อเก่า เก่าๆจัดๆมันๆนะพี่นะรายการที่34นะครับรายการนี้ นี่มาพร้อมเลี่ยมเงินสวยๆแบบนี้นะพี่นะ นี่มาพร้อมเลี่ยมเงินแกะลายยกซุ้มสวยๆหนาๆนะพี่นะ นี่ รายการนี้นะเปิดไว้ที่ 4,000 บาทนะพี่นะ นี่รายการนี้เปิดไว้ที่ 4,000 บาทนะครับรายการที่34นะครับ นี่ ต่อไปรายการที่35นะครับนี่ องค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันนะพี่นะองค์นี้นี่ เนื้อเก่าแห้งนะครับนี่องค์นี้พระสมเด็จเหมือนกันอีกหนึ่งองค์นะพี่นะ นี่เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ องค์นี้สวยไม่แพ้กันนะครับนี่ดู นี่แต่เนื้อออกเป็นคนละโซนนะพี่นะ นี่เนื้อออกคนละโซนกันนะ องค์นี้นี่เดิมๆนะครับ นี่ องค์นี้เดิมๆนะ นี่ อันนี้เป็นรายการที่35นะครับรายการสุดท้ายของวันนี้นะพี่นะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เลี่ยมเงินแกะลายยกซุ้มนะครับ เลี่ยมเงินแกะลายยกซุ้มหนาๆนะพี่นะ นี่หลังก็สวยนะพี่นะ รายการนี้รายการที่35นะพี่นะ นี่รายการนี้เปิดไว้ที่ 4,000 บาทนะพี่นะ นี่รายการนี้เปิดไว้ที่ 4,000 บาทนะ พี่ๆท่านใดชอบสนใจยังไงก็สามารถโทรมาเข้ามาคุยกันได้นะพี่นะ นี่รายการที่35นะครับรายการสุดท้ายของวันนี้นะ นี่ วันนี้นะครับป้อมพระเครื่องก็นำพระมาแบ่งปันทั้งหมด35รายการนะพี่นะ พี่ๆท่านใดชอบสนใจก็ อย่าลืมติดต่อเข้ามาตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่ให้พลาด EP ใหม่ๆของป้อมพระเครื่องนะครับ ส่วน ก่อนจะไปผมก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับที่ กดติดตามคอยสนับสนุนกันมานะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ